นี่นะครับก็มีพี่ๆนะครับถามกันมาว่าสายของ Suunto ห้า Peak กับสายของ Suunto เก้า Peak นะครับมันมันใส่ด้วยกันได้ไหมนะครับ มันเปลี่ยนแทนกันได้ไหมนี่ผมให้ดู มันเหมือนแทบจะเหมือนกันเลยนะ อ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ดูเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวให้ดูครับแบบเดิมๆก่อนนี่ อ่ะ นี่นะ เดี๋ยวผมจะสลับให้ดูนะครับผม นี่นะครับนี่ตอนถอดก็ง่ายๆนะมันถอดง่ายมันแค่เนี่ย นิดเดียวเองนะครับดึงขึ้น นี่แล้วก็หลุดออกมาละอย่างนี้ตอนถอดเนาะ นี่ถ้าเทียบกับสายของเก้า Peak นะครับอันนี้เก้า Peak ชิง ของเก้า Peak มันจะถอดง่ายกว่าหน่อยนะมันเป็นแป้นๆอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ต่างกันเลยนะ ลักษณะสายเห็นไหมครับ แทบจะไม่ต่างกันความหนาเหมือนกัน นะความกว้างเท่ากันเห็นไหมความกว้างก็เท่ากันนะครับ นี้เลย ชึบนี่อ่า ลองเอาสายนี่เก้า Peak อันนี้คือสายเก้า Peak มาใส่ห้า Peak นะก็แค่ใส่ลงไปแล้วกด นี่เรียบร้อย ชะดานนี่เรียบเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็คือสลับสายกันนะ พอดีเป๊ะนะครับทุกอย่างเหมือนกันนะ ใกล้เคียงมากนี่ เห็นไหมสวยไหม อันนี้ก็จะเป็นใส่สายของเก้า Peak นะครับ ของเก้า Peak นี่เห็นไหม พอดีเป๊ะอันนี้ก็จะเป็นเก้า Peak ที่ใส่สายของห้า Peak นะครับก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะ นะนี่ สีเขียวสายสีเขียว เพราะฉะนั้นสรุปแล้วก็คือซื้อสายมาใส่ได้เลยนะครับอ่าไม่ว่าจะห้า Peak หรือเก้า Peak ก็ใส่ด้วยกันได้เนาะ เพราะฉะนั้นสายให้เลือกจะเยอะมากหรือเป็นสาย third party อะไรก็ได้นะครับที่เป็นยี่สิบสองมิลนะ ก็หาได้ทั่วไปในตลาดนะครับผมนี่ ยี่สิบสองมิลลิเมตร โอเคครับผมแค่นี้แหละ บ๊ายบาย สวยมิสวยมิอันนี้เป็นห้า Peak สายเก้า Peak นี่ ก็โอเคนะเท่อยู่นะนี้นะครับจะเป็น เก้า Peak นะครับสายห้า Peak อันนะ อันนะก็เท่นะเนี่ย